Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 GR Sport รุ่นนี้บอกเลยเป็นรุ่น rare item หาโคตรยากนะครับ นานๆจะมีเห็นทีนะครับ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ได้ปี 19 โฉมหล่อๆนะครับ เป็นโฉม All New เรียบร้อย เสริมด้วยชุดแต่ง GR รุ่นพิเศษครับ เครื่อง1,800นะครับ บอกเลยว่าสวยสปอร์ตไม่ซ้ำใครสีขาวเดิมๆแบบนี้นะครับ หน้าหล่อๆนะครับ ใครที่หาอัลติสอยู่นะครับ ต้องดูคันนี้เลยบอกเลยว่าหล่อที่สุดสวยที่สุดแล้วนะครับ ชอบทรงสปอร์ตบอกเลยต้องจัดคันนี้ครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ สวยจริงงามจริงนะครับรถเกรด A เดิมๆนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,700 บาทเท่านั้นนะครับ ดีไซน์สวยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ สเกิร์ตรอบคันชุดแต่ง GR ขาวตัดดำดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากนะครับ คันนี้ผมบอกนะ รถเดิมเกรด A พรีเมียมครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้บอกเลยว่าการันตีให้รถเกรด A แบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อมดีไซน์สวยโฉมงามนะครับ เอาง่ายๆครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ เงินเดือนรายได้นะครับ 18,000 19,000 ซื้อได้คนเดียวจบๆครับ ขอเครดิตดีประวัติดีนะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 นะครับ มาลอง test ได้ลองขับได้เลยนะว่ารถเดิมไหมสภาพเป็นยังไงนะครับ มาดูตัวจริงได้นะครับ คันนี้รถสวยจริงนะครับสเกิร์ตมีให้รอบคันนะครับ แม็กเป็นสีดำปัดเงาหล่อๆแล้ว ระบบดิสเบรก ABS 4 ล้อยางมิชลิน สวยงามนะครับ เรียกว่ารถทรง circuit นะครับทรงสปอร์ตแบบนี้ยางนะครับ ปี 24 เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ แค่ยางก็หรูหราแล้ว แม็กขอบ 17 กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ไปบอกนะ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบกระจกของเดิมนะครับนี่ อันนี้คือฟิล์มเสียนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวแถมฟิล์มให้ใหม่เลยนะครับ ลูกค้าเซกาเป้บอกเลยนะ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่ สภาพคุ้มสภาพสวยนะครับ หูจับเป็นตัวสีโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามเดิมนะครับ เรียกว่าแต่งมาเนี่ย match เลยลงตัวนะครับ พอเทียบกับโฉมตัว All New เดิมๆนะ ตัวนี้พิเศษกว่าเยอะนะครับ จอเป็นแบบตั้งนะครับ touch screen ได้มีกล้องหลังให้พร้อมมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ เบาะเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ มีปีกมีสีนะครับ เป็นตัวน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เสาบีโครงสร้างสภาพเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับหลังคาไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ สภาพสวยงามนะครับ และดูนะครับ และดูนะตะเข็บรอยต่อโครงสร้างแบบนี้ครับนี่เป็นอาร์คต้องเดิมเห็นไหมครับเป็นอาร์คต้องเดิมสีต้องชัดนะครับ สภาพต้องสวยนะครับ สภาพต้องสวยงามนะครับ คราวนี้นะครับเบาะแถว2ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้มีพนักพิงแขนตรงกลางให้พร้อมที่วางแก้วน้ำนะครับสภาพสวยเดิมจุดยึดคาร์ซีทมีให้ครบครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับสวยงามสภาพเดิมนะครับ ผมบอกเลยนะใครหาอัลติสอยู่นะครับตัว GR Sport น่าจะเป็นตัวเลือกเดียวที่น่าจะเป็นตัวเลือกที่แบบเฮ้ยสวยสปอร์ตไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับเป้บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มนะครับครบเลยและดูครับด้านท้ายสเกิร์ตมีให้แบบนี้เป็นสีดำด้วยตัดยังหล่อยังสวยและยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก2จุดครับเดิมโรงงานแบบนี้ติดมาให้แล้วครบๆนะครับมีกล้องหลังมาให้นะครับกล้องหลังเดิมโรงงานมีมาให้ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านในสภาพเดิมจิ๊บจิ๊บเอี่ยมๆนะครับจะเปิดไฟให้ดู ด้านในนะครับก็เรียกว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับยางอะไหล่อยู่ครบประแจแม่แรงอยู่ครบทุกอย่างรถเดิมไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันให้ครับ ตะเข็บรอยต่อชัดเจนนะครับนี่เดิมเห็นไหม เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมนะครับ รถเดิมสวยนะครับนี่เดิมเดิม ซีลเดิม รถเดิมทั้งหมดนะครับสวยทั้งหมดเลยเห็นไหมนี่ครับ คัดมาให้แล้วนะครับอยากได้ความคุ้มค่านะโทรหาไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่กระจกแตกนะนี้ฟิล์มเสียนะครับฟิล์มเสียเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับลูกค้าบอกไปเลยจะเอาฟิล์มขนาดเท่าไหร่60 40 80บอกได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ รถสวยรถงามนะครับ อัลติสข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยนะล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับสเปคเขานะเป็น ABS ทั้ง4ล้อแล้วด้วยนะครับเรื่องสบงเรื่อง เรียกว่าระบบเบรกไว้ใจได้ไม่มีปัญหานะครับสภาพเดิมสวย นะครับสภาพเดิมสวยเม็ดอาร์คสปอตต่างๆเดิมๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมชัดๆคือรถเดิมแน่นอนนะครับ เบาะหนังสวยสปอร์ตนะครับดูหรูหราน่าใช้มากน่านั่งเบาะนะครับค่อนข้างนุ่มนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับไปสูง185นะครับนั่งสบายนะครับนั่งสบายเลยด้านหน้ามีจอให้นะครับ touch screen ได้พอข้างหลังแอร์ได้ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ก็เป็นออโต้อีกนะครับ และแอร์หลังก็มีให้ถึง2จุดนะครับนั่งปุ๊บเย็นปั๊บสบายเลย ตัว Smart Entry นะครับตัวนี้นะครับถ้ากุญแจอยู่นอกรถนะ มันจะสามารถเรียกว่าแตะล็อกได้นะครับก็มีอยู่ด้วยนะครับในคันนี้เรียกว่าฟังก์ชันให้มาคุ้มเรียกว่าคุ้มครบนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ เบาะปรับระดับได้8ทิศทางนะครับเบาะหนังดำๆหล่อๆสภาพสวยนะครับ จอ touch screen ได้เบรกมือได้เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยครับนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับเลขไมล์เท่าไหร่เรามาดูกันนะครับก็สเปค top ๆครับคันนี้เหยียบเบรกกด push start นะครับ ทำตามขั้นตอนทุกครั้งนะครับนี่ แล้วมาดูกันนะครับจอสวยงามทรงสปอร์ตเลยนะครับสวยงามนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 127,000 นะครับ311 กิโลเมตรครับ สภาพสวยงามมี blind spot ให้ด้วยนะครับ blind spot ก็คือนะครับเป็นตัวไฟกระพริบแจ้งเตือนนะครับ กรณีมีรถมอเตอร์ไซค์พวกหรือรถยนต์จะแซงอ่ะมันจะกระพริบทางซ้ายทางขวานะครับนี่เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับตรงนี้นะเนี่ยครับเป็นสีส้มๆอ่ะ อะไรเคยเห็นตามรถเก๋งนะครับ ทั่วไปที่มีเนาะ ส่วนตัว paddle shift เกียร์ครับตรงนี้มีให้นะครับนี่บวกเห็นไหมบวกลบนะครับ ลบคือถอนเกียร์บวกคือใส่เกียร์ครับไปใส่เกียร์ตรงมือได้นะครับเหมือนเกียร์ manual นะครับ ส่วนตัวกล้อง เข้าเกียร์ถอยครับ มีกล้องหลังบอกสัญญาณเตือนให้ด้วยนะครับ คุ้มเลยนะครับ คุ้มเลยนะ กล้องหลังมีให้ครบแบบนี้นะครับ สวยงามแอร์เย็นฉ่ำแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ปรับโหมดได้เป็นโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับ นี่โหมดสปอร์ตได้นะครับโหมด eco ได้ปกติ traction control ก็มีให้ครบครับ สวยงามนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีให้นะครับ เป็นไฟฟ้าเลยนะครับปุ่มเบรกโฮมีครบ นะครับ สภาพสวยงามนะครับ push start ได้มาแล้วครบๆแบบนี้นะครับ สนใจคันนี้ทำยังไงนะครับ โทรหาเป้ 094 789 4848 ครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตเลย คันนี้เป้ไม่ใหญ่พลาดนะครับ 579,000 นะครับไม่แค่แสนต้นๆเองนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับ รถสภาพสวยวิ่งไม่เยอะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์เตือนอยู่ครบสติ๊กเกอร์ ตัวมกอยู่ครบข้อควรระวังอยู่ครบนะครับ ฝาเดิมรูกลมคมกริบแบบนี้ซีลเดิมสวยครับ หัวน้องหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมเห็นไหมซีลเดิมเป็นแบบนี้เนี่ยครับซีลเดิม นี่คือซีลเดิมนะ สวยงามนะครับใครสนใจโทรหาเป้เลยนะครับคานนงคันหน้าเดิมหัวนงน็อตเดิมนะครับแต่คนตรงไก่ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้งามเลยสภาพนางฟ้านะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,700 9,800 เท่านั้นนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมซอกประตูดูได้เลยครับ เดิมทั้งหมดนะครับ รถเกรด A พรีเมียมครับใครสนใจแบบนี้โทรหาเป้ได้เลยครับอัลติสนะครับไว้ใจไปได้มีให้เลือกถึง 400 คันนะครับนี่ก็เข้าใหม่เยอะแยะเลยนะครับ เข้าใหม่เยอะแยะเลยนะครับเนี่ยตัวดีธรรมดาก็เข้าใหม่นะครับ ใครสนใจโทรหาเป้เลยนะครับ 094 789 4848 ครับ สนใจอัลติสคันนี้ทำยังไงนะครับ โทรหาเป้เลยนะครับ 094 789 4848 ครับอัลติส 1.8 GR Sport นะครับ เครื่อง 1,800 cc นะครับ GR Sport รุ่นพิเศษครับ ย้ำว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ รีบทักหาโทรหาเป้นะครับ ไม่งั้นคันนี้ไปก่อนแน่นอนครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อัลติสคันนี้นะครับผ่อน 9,700 บาทครับ สวยเดิมหล่อน่าใช้ทรงสปอร์ตนะครับ รถเกรด A พรีเมียมครับ วันนี้เป้ฝากไว้ด้วยสำหรับรถสวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถอัลติสสวยก่อนใครนะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 ครับ ก็มา test drive ลองขับได้นะครับ ทุกวันนะครับ เปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดนะครับ ลอง test drive ลองขับฟรีไม่ได้คิดตังค์ใดทั้งสิ้นนะครับ มีใบการันตีรับรองคุณภาพรถให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเป้วิศวะฝ่ายขายครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ